สวัสดีครับ ผมชื่อนายนารากรกายฝ่าย ตำแหน่งพนักงานราชการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมุกดาหาร
วันนี้ครูเม่นจะมาสาธิตการแปรงฟันให้เด็กๆดู มาดูกันเลย อุปกรณ์ของเราได้แก่ 1. แปรงสีฟัน 2. ยาสีฟัน 3. แก้วน้ำ และ 4. น้ำสะอาดนะครับ ขั้นตอนที่ 1 บีบยาสีฟันใส่แปรงสีฟันนะครับ ใส่เยอะๆ ปากจะได้หอมๆนะครับ ขั้นตอนที่ 2 บ้วนปากด้วยน้ำสะอาดนะครับ ขั้นตอนที่ 3 แปรงฟันบน ด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวานะครับ ขั้นตอนที่ 4 แปรงฟันล่าง ด้านซ้ายและด้านขวาครับ ขั้นตอนที่ 5 แปรงฟันด้านหน้า ขึ้นลงนะครับ แปรงแปรงขึ้นขึ้นลงลงเลย ขั้นตอนที่ 6 บ้วนปากให้สะอาด 3-5 ครั้งนะครับ
ไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการแปรงฟัน เด็กดีทุกคนจำขั้นตอนการแปรงฟันกันได้หรือยังเอ่ย อย่าลืมแปรงฟันทุกครั้งหลังรับประทานอาหารเสร็จนะครับสำหรับครูเม่นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ